เสียงจุดพลุ โอ้พลุนี่สวยจัง มินตี้อยากได้ไอศครีมช็อกโกแลตนายฮูโทสโมยาคิ้วโค้งยิ้มเปียบหูดูนี่ ชนะจะไม่ฮูดอย่าเบแค่อีสีส้มไปแล้ว อยากได้สุดพลุไอ้ก็ถูกทำร้ายเอิร์ธเดี๋ยวมินตี้สี่กับยี่สองเคียวหญิงแก้ไปแล้ว ดอกไม้บานรู้สึกสนุกสนานมากๆ ดอกบัวบานและผีเสื้อบาน
ถ่ายผีเสื้อเดี๋ยวนิ้งมินตี้สวยดี
ผีเสื้อน่ารักจะตาย ไอศครีมช็อกโกแลตหน้าตาเหมือนฮูโทสโมยาคิ้วโค้งยิ้มเปียบโหดูนี่ ไอศครีมช็อกโกแลตเหมือนฮูโทสโมยาคิ้วโค้งยิ้มเปียบ ควายหน้าอกคอโตยิ้มเปียบ โหดูนี่ เดี๋ยวพี่มินตี้ อยากเล่นอะไรไม่พูดแล้วอยากเป็น เอ เค อี สีส้ม ไอซ์เขาถูกทำร้ายเอิร์ธ เอิร์ธกับไอซ์แฟนหล่อแฟนสาวหน้าตาทั้งสองจะเหมือนกับอันปังแมนกับอารมิเปียบโหดูนี่
มาถ่ายผีเสื้อเดี๋ยวเดี๋ยวแบตมันหมด
เดี๋ยวพี่มินตี้ทายเลขอะไร ถ้าแบบนี้เลขอะไร เดี๋ยวพี่มินตี้เบอร์สิบกับยี่สิบสองเกียวกินแก้ไปแล้ว
ทุกคนอยู่อย่างนี้ไว้นะฮะสวยมากเลย ขอมุมผมถ่ายถ่ายรูป
โป๊บร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอคนกรี๊ดมาแล้วจ้านี่ <laughs> บานี่เบอร์อะไร สามเอ็ดธนโชค บอยพนมไพรตีเด็กเบอร์ เบอร์ได้อะไร มินตี้ยี่หกเป็นหญิงดวงดีซะจ๋าว เรเบอร์ได้พาราสไพรส์ทายยี่ห้าน้ำราริตี้โดนตามมาแล้วสารหน้าตามันชุติการเปียบเดี๋ยวพี่มินตี้ทายยี่สี่เป็นหญิงนาฬิพัฒน์ถูก มินตี้อยากจะไปร้องเพลง
จะไปร้องยังไงนะมันบนดนตรีของเขาอาชีพ เราไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปแข่ง
เดี๋ยวเซเลเทียพาราสไปสิเจ็ดเป็นหญิงกิฟแล้วโมย่า พิงกี้พาพาราสปรัสนาโมนิกาโอ้พิงกี้จิราเ
โอ้โหน่ารักขนาด โอเคครับ ขอบคุณครับ
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์นี่ว่าสมบัติที่สุดในการหุ่นสับ
เอาวิดีโออีกทีนะ
พี่ติภาคกับสุพิชยาเล่นสไลเดอร์ เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว
ค่ะต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่ภายในบริเวณงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม
เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกอดฟรุตตี้บาส้มเปียบ
Charming เชียงใหม่ Flower Festival ค่ะซึ่งมีกำหนดจัดงานนะคะในระหว่างวันที่
เด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้าทำเหมือนกอดฟรุตตี้ซ้อนทับทีมเปียบ
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ
ได้เสียงเด็กผู้หญิงกิน
นาทีไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันนั่นเองค่ะ
อะไรนะไม่น่ากิน เด็กผู้ชายกินไม่น่ารัก
ณบริเวณสวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ และสำหรับอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ค่ะ
ผีเสื้อบินไปบินมา ผีเสื้อสวยและน่ารักมาก
กับสีสันแห่งน้ำพุดนตรี Wonder Fountain Music Laser Show น้ำพุดนตรีประกอบมัลติมีเดียสุดยิ่งใหญ่ ประกอบแสงสีเสียงและเอฟเฟกต์
ไปดูน้ำพุดนตรีไป
ขอไปดูน้ำพุดนตรีได้
ครบสุดตระการตาค่ะ
นี่นี่
ซึ่งเราจะจัดแสดงทุกวันนะคะวันละสี่รอบค่ะ
ไอ้ก็ถูกทำลายเอิร์ธเดี๋ยวพี่ไปที่ไทยสิกับยี่สองเที่ยวหญิงแก้ไปแล้ว
เริ่มต้นรอบแรกในรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที และรอบที่จะถึงนี้นะคะ รอบเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีของทุกวันนั่นเองค่ะ
ไอซ์อีเพียยี่สอง
และพิเศษนะคะสำหรับ
ไป
วรการ
วันส่งท้าย
ดูกลางน้ำนู่น
เอิร์ธไอนาด้าหมายสิเป็นหญิงขี่ไปแล้ว
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ ทางองค์การบริหารส่วนเชียงใหม่นะคะได้นำโชว์นะคะรอบพิเศษค่ะเพียงพิเศษเฉพาะวันนี้รอบเดียวเท่านั้นในรอบเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาที่จะถึงนั่นเองนะคะและสำหรับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่งดงามไม่แพ้กันค่ะ กับทุ่งไฟประดับที่ใหญ่และสวยที่สุดในยามค่ำคืน กับสวนแสงอัจฉริยะ The Golden of ล้านนานะคะ
น้ำพุ
ที่เราจะเริ่มเปิดไฟให้ทุกท่านได้ร่วมรับชมความงดงามกันตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลายี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ
น้ำพุ น้ำพุ นางเงือกจมน้ำเป็นที่เตยเดี๋ยวพี่ที่ยี่สิบเอ็ดวิทาราสิงอาบ บอสมอไพรตีเด็ก
และอีกหนึ่งการแสดงนะคะกับ Light of Glory โชว์ศิลปะวัฒนธรรมผสมผสาน
เดี๋ยววิทยายี่หกนี่โดนดีไง
ประกอบแสงสีเสียงเป็นประจำทุกคืนค่ะ ซึ่งเราจะจัดแสดงทุกวันวันละสองรอบนะคะ ภายในบริเวณสวนแสงอัจฉริยะ The Golden of ล้านนาของเรานั่นเองค่ะ
กรีดดีใจ
ซึ่งจะจัดแสดงรอบแรกนะคะ
ระวดาพารัสรัสทายิฮาน้ำราริตี้กอสกอสกอสยี่สิบหญิงเลยเดี๋ยวเจเลเทียพลังสไปสิเจวิยี่ห้ายังมุกแล้วเห็นโมยา
เริ่มต้นรอบแรกในรอบเวลายี่สิบนาฬิกา และรอบที่สองนะคะในรอบเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะต้องขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มาร่วมรับชมความสวยงามของน้ำพุดนตรี